ด่วนข้อมูลเปลี่ยนแปลงฝนยังไม่จบ อิทธิพลของพายุเฟิงเฉินแรงเกินคาด ดึงฝนเข้ากระหน่ำไทยอีกรอบ จะมีพื้นที่ใดบ้าง อัปเดตแนวโน้มสภาพอากาศล่าสุดตั้งแต่วันนี้ 22 ตุลาคมถึง 4 พฤศจิกายน รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามข้อมูลทั้งหมดจากคลิปได้เลยครับ สวัสดีวันพุธที่ 22 ตุลาคมครับ กลับมาอัปเดตแนวโน้มสภาพอากาศกันต่อครับ เมื่อวานนี้สภาพอากาศทางบ้านของพี่น้องเป็นอย่างไรกันบ้างครับ มีแดดหรือว่ามีฝนตกโปรยปลายไปถึงไหมครับ อย่างไรก็ตามครับถึงแม้ว่าในช่วงนี้ ปัจจัยของฤดูฝนเริ่มที่จะหมดไป ปัจจัยของฤดูหนาวเริ่มมากขึ้น แต่มันก็เป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายฤดูกาลนะครับ ช่วงปลายฝนต้นหนาว สภาพอากาศก็ยังคงแปรปรวน ยังคงมีโอกาสเจอฝนได้ในหลายพื้นที่ครับ และนอกจากนั้นครับ การที่พายุใหญ่เฟิงเฉินได้ใกล้เข้ามาสู่บริเวณชายฝั่งเวียดนามก็จะส่งผลทำให้ประเทศไทย ได้รับอิทธิพลไปด้วยนะครับ มาดูในส่วนของการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ ECMWF ครับตั้งแต่วันนี้ 22 ตุลาคมถึงช่วงวันที่ 4 พฤศจิกายนครับ ในช่วงแรกครับวันนี้ครับ 22 ถึง 27 ตุลาคม มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนนะครับก็ได้แผ่ลงมาปกคลุมไทยตอนบนทำให้หลายพื้นที่เกิดแนวปะทะอากาศเกิดขึ้นนะครับเกิดเป็นฝนฟ้าคะนองได้ในช่วงแรก แต่ฝนก็ไม่หนักไม่ชุกเท่าไหร่นะครับ ในช่วงที่มวลอากาศเย็นนั้นได้แผ่ลงมาถึง จากนั้นครับเมื่อฝนหมดไปประเทศไทยตอนบนก็จะมีอากาศเย็นในช่วงเช้านะครับโดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือภาคอีสานตอนบน อาจจะมีอากาศเย็นถึงหนาวได้โดยเฉพาะบริเวณยอดภูยอดดอยครับพี่น้องที่เตรียมตัวไปสัมผัสอากาศหนาวเย็นในช่วงนี้ก็ถือว่าเหมาะมากๆครับ แต่อย่างไรก็ตามครับก็ต้องมาจับตาดูพายุเฟิงเฉินนะครับ ซึ่งอยู่บริเวณทะเลจีนใต้ เมื่อเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้บริเวณชายฝั่งเวียดนามนะครับปะทะกับมวลอากาศเย็น ก็จะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็ว เส้นทางของพายุลูกนี้ก็ไม่ได้เข้าสู่ประเทศไทยแต่อย่างใดนะครับ แต่ผลกระทบของมันนะครับก็จะส่งผลทำให้บริเวณภาคอีสานด้านตะวันออก ในวันนี้พรุ่งนี้นะครับ 22-23 ตุลาคม ได้รับอิทธิพลไปด้วยก็คือจะมีฝนกลับมาเพิ่มขึ้นนะครับ หลายพื้นที่เป็นลักษณะของฝนปานกลางถึงหนักได้นะครับ เน้นนะครับบริเวณอีสานด้านตะวันออกเป็นส่วนใหญ่ และก็ในช่วงวันที่ 23 นะครับ ฝนก็จะขยับขึ้นบริเวณอีสานตอนบนมากขึ้น บวกกับอากาศเย็นนะครับ และก็ลมตะวันออกก็จะพัดปกคลุมมากขึ้น และก็ในช่วง 24 เป็นต้นไปครับบริเวณพื้นที่ตอนบนของไทยก็จะแล้งฝนนะครับเป็นส่วนใหญ่จะมีอากาศเย็นในช่วงเช้า อากาศร้อนในช่วงกลางวันครับส่วนบริเวณภาคใต้ฝนยังคงชุกลากยาวครับ ตกชุกตกหนักได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ ลากยาวจนถึงช่วงประมาณวันที่ 4 พฤศจิกายนนะครับ ส่วนบริเวณพื้นที่ตอนบนของไทยครับก็จะแล้งฝนจนถึงช่วงประมาณวันที่ 30 ตุลาคม หลังจากนั้นครับข้อมูลเปลี่ยนแปลงครับจะมีฝนกลับมาเพิ่มขึ้นอีก ในช่วงประมาณ 31 ตุลาคมเป็นต้นไปครับบริเวณสีภาคตอนบนของไทย จะมีฝนกลับมาอีกแล้วครับจากข้อมูลเดิมที่บอกว่าฝนชุดสุดท้ายของปีนั้นหมดไปแล้ว มันกลับมาอีกแล้วครับพี่น้อง ในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนเตรียมตัวรับมือเกือบทั่วทั้งประเทศไทยครับโดยเฉพาะในช่วงวันที่3ที่4พฤศจิกายนก็ต้องมาติดตามข้อมูลเพื่อเตรียมรับมือนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับข้อมูลก็มีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้เสมอครับก็ต้องฝากพี่น้องติดตามข้อมูลเพื่อเตรียมรับมือต่อไปครับทั้งหมดคือการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ ECMWF ครับ ต่อมาดูการคาดหมายลักษณะอากาศทั่วไปจากกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วครับตั้งแต่วันนี้ 22 ถึง 27 ตุลาคมครับ โดยจากข้อมูลครับประเทศไทยตอนบนก็จะมีอุณหภูมิปรับลดลงกับมีลมแรงนะครับโดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือภาคอีสานจะมีอากาศเย็นในช่วงเช้านะครับโดยจะมีอุณหภูมิปรับลดลง 1-3 องศาเซลเซียส ส่วนภาคใต้นะครับยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่องแล้วก็จะมีฝนตกหนักได้บางแห่ง โดยจะมีฝนตกหนักมากในบางพื้นที่นะครับโดยเฉพาะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากประเทศจีนนะครับได้พัดแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ในขณะที่ร่องมรสุมกำลังปานกลางพาดผ่านบริเวณภาคใต้ตอนกลางครับ สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนบนแล้วก็บริเวณทะเลอันดามันตอนบนครับมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนล่างและก็ทางด้านทะเลอันดามันตอนล่างนะครับ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรครับ ดังนั้นครับก็ควรระวังครับพี่น้องที่อยู่บริเวณพื้นที่ตอนบนของไทยโดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือภาคอีสานครับ ก็ต้องเตรียมตัวรับมือกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงครับ โดยบางพื้นที่บางแห่งจะมีอากาศเริ่มเย็นในช่วงเช้านะครับแต่อากาศก็ยังคงร้อนในช่วงกลางวันส่วนบริเวณภาคใต้ก็ต้องเตรียมตัวรับมือกับฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ครับและก็เฝ้าระวังฝนตกสะสมทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันได้ครับทั้งหมดคือข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ สำหรับแนวโน้มสภาพอากาศแล้วก็ปริมาณฝนในวันนี้ครับ 22 ตุลาคมครับก็ต้องบอกว่าในวันนี้ สี่ภาคตอนบนของไทยแทบจะแล้งฝนครับแต่ก็มีพื้นที่ภาคอีสานครับที่มีฝนลงมานะครับจากอิทธิพลของพายุเฟิงเฉิน ที่เคลื่อนใกล้เข้ามากับบริเวณชายฝั่งของเวียดนามนะครับจึงส่งผลทำให้เกิดเป็นฝนฟ้าคะนองได้ในบางพื้นที่บางแห่ง โดยเฉพาะในช่วงดึกของคืนนี้ครับ ย้ำนะครับฝนก็มีโอกาสตกได้ในบางพื้นที่บางแห่งนะครับไม่ได้ตกทั่วทั้งภูมิภาคครับเป็นเพียงลักษณะของฝนที่เกิดจากอิทธิพลของพายุเท่านั้น ส่วนบริเวณภาคใต้ครับฝนก็ยังคงเน้นทั้งสองฝั่งนะครับตกได้ตั้งแต่ปริมาณปานกลางถึงหนักในหลายพื้นที่ตั้งแต่บริเวณตอนกลางถึงตอนล่างนะครับมาติดตามรายละเอียดตามภูมิภาคกันเลยครับ เริ่มจากทางภาคเหนือครับในวันนี้บริเวณภาคเหนือก็จะมีอากาศเย็นในช่วงเช้านะครับอุณหภูมิปรับลดลงเล็กน้อยลุ้นฝนฟ้าคะนองได้บางแห่งครับส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ตากและก็กำแพงเพชรครับ โดยอุณหภูมิต่ำสุดในวันนี้ 20-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางภาคอีสานครับในวันนี้บริเวณภาคอีสานก็จะมีฝนฟ้าคะนองได้ครับอยู่ที่ประมาณ30-40% ของพื้นที่ครับแล้วก็จะมีอากาศเย็นในช่วงเช้า กับมีลมแรงอุณหภูมิปรับลดลง 1-2 องศาเซลเซียส ลุ้นฝนได้ครับบริเวณพื้นที่จังหวัดนครพนมมุกดาหารยโสธรร้อยเอ็ดอำนาจเจริญ แล้วก็อุบลราชธานีครับสำหรับอุณหภูมิต่ำสุดในวันนี้ครับ 20-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดได้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางภาคกลางครับ ในวันนี้บริเวณภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองได้เล็กน้อยนะครับ อากาศก็จะปกติครับมวลอากาศเย็นลงมาไม่ถึงครับ อุณหภูมิต่ำสุดในวันนี้ก็ประมาณ 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ก็มีโอกาสลุ้นฝนเล็กน้อยครับบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีสุพรรณบุรี ราชบุรีสมุทรสงครามรวมทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลครับ ลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคตะวันออกครับ ในวันนี้บริเวณภาคตะวันออกก็มีโอกาสลุ้นฝนได้อยู่ที่ประมาณ10%ของพื้นที่ ส่วนใหญ่ก็ปริมาณเล็กน้อยครับบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดครับ โดยอุณหภูมิต่ำสุดครับ 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกพัดได้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรครับ ลงไปทางภาคใต้ครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกในวันนี้ครับจะมีฝนฟ้าคะนองได้ครับอยู่ที่ประมาณ40-60% ของพื้นที่ อาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งครับวันนี้ก็แจ้งเตือนตั้งแต่บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช พัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ 31-33 องศาเซลเซียส โดยตั้งแต่จังหวัดชุมพรขึ้นมา ลมตะวันออกพัดได้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปนะครับ ลมจะแปรปรวนพัดได้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรครับ และก็สุดท้ายทางภาคใต้ด้านตะวันตกครับ วันนี้ก็มีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณ40-60% ของพื้นที่ ส่วนมากครับวันนี้ก็มีลุ้นตั้งแต่บริเวณจังหวัดพังงาภูเก็ต กระบี่ตรังแล้วก็สตูลครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ครับ 29-32 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกพัดได้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลทุกวัน ทันทุกเหตุการณ์กับเช็คก่อนร้อนฝนนะครับ สวัสดีครับ